โต
อะระ
อะระ
หะโต
หะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุท
สัมพุท
ธัสสะ
ธัสสะ
นะโม
นะโม
ตัสสะ
ตัสสะ
ภะคะวะ
ภะคะวะ
โต
โต
อะระ
อะระ
หะโต
หะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุท
สัมพุท
ธัสสะ
ธัสสะ
อิติ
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 กุมา
กุมา
ละ
ละ
ไข่
ไข่
เจดี
เจดี
จะมาหา
จะมาหา
เทโล
เทโล
ลาภะ
สบะ
ลาภะ
ลาภะ
ลาภา
ลาภะ
ภวัน
ภวัน
ตุเม
ตุเม
สาธุ
สาธุ
ขอให้อะไร
ขอให้ขนเล่น
เฮ้ย ขอให้หม่าม้าอะไร
ขอให้ ฮันนี่แข็งแรง
ขอให้หม่าม้า
ขอให้หม่าม้า
ถูกหวย
ถูกหวย
<laughs> ขอให้หม่าม้ามีเงินเยอะ
ๆ ขอให้หม่าม้ามีเงินเยอะ
ๆ สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
ให้ฮันนี่สุขภาพแข็งแรง
ให้ฮันนี่สุขภาพแข็งแรง
ให้คุณตาคุณยายสุขภาพแข็งแรง
ให้ปู่ตากับคุณยายแข็งแรง
มีเงินเยอะ
มีเงินเยอะๆ
ๆ ไม่ติดโควิด
ไม่ติดโควิด
สาธุ
สาธุ